สวัสดีครับ ผม Ouisoundman ครับ วันนี้มีความรู้เรื่องระบบเสียงมาฝากเช่นเคยนะครับ Group delay Phase delay Latency มันคืออะไร คุณต้องแยกแยะ สาม อย่างนี้ให้ออกว่ามันคืออะไร มีผลผลอย่างไรในระบบเสียง คนทำระบบเสียงต้องมีพื้นฐานเรื่องนี้ และต้องเข้าใจอย่างชัดเจน วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับ สาม อย่างนี้ครับ
Oui Sound Designer.
ใน สาม อย่างนี้ group delay Phase delay Latency มันคืออะไร ผมจะอธิบายไปทีละอย่างนะครับ Phase delay คืออะไร เมื่อมีสัญญาณใดสัญญาณหนึ่งนะครับ วิ่งผ่าน ดี เอส พี Signal Processor หรืออื่นๆใดๆก็ตาม แล้วทำให้มุมของสัญญาณนั้นเปลี่ยนไปทำให้นั่นคือทำให้เฟสนั้นเลื่อน ทำให้มุมของสัญญาณนั้นเปลี่ยน ก็คือการเลื่อนเฟสคือการ shift phase อันนั้นเขาเรียกว่า phase delay หรือ phase shift คืออันเดียวกันนะครับ group delay คืออะไร group delay คือธรรมชาติของสัญญาณที่รวมกันหลายๆสัญญาณ แล้วทำให้เกิดการบิดเบือนของเส้นเฟสนะครับ อย่างเช่นในรูปนี้ สัญญาณใดๆที่เป็นอนาล็อก เมื่อผ่าน Signal Processor หรือ ดี เอส พี หรืออื่นใด แล้วทำให้เกิดการรวมกันของสัญญาณ จึงจำจึงทำให้ magnitude หรือ frequency ของสัญญาณ output นั้นเปลี่ยนไป แล้วจึงทำให้เกิดการบิดเบือนของเส้นเฟสนั้นด้วยนะครับ อย่างเช่นรูปในตัวอย่างนี้นะครับ เมื่อสัญญาณหลายๆสัญญาณรวมกันนะครับ แล้วหลายๆสัญญาณเกิด summing กัน การบิดเบือนของเส้นเฟสนั้นจึงบิดเบือนที่เกิดจากการรวมกันของหลายสัญญาณ เพราะว่าหลายๆสัญญาณที่รวมกัน มันมีค่า magnitude ค่า amplitude เข้ามาเกี่ยวข้อง เมื่อมีการลดหรือเพิ่มของ magnitude หรือ amplitude มันจะทำให้เกิดการบิดเบือนของสัญญาณ ถ้าดูในอีกกราฟหนึ่งนะครับ นี่คือกราฟที่เป็นพาราโบลาหรือ phase slope ที่เราเห็นในสมงสมาร์ทหรือโปรแกรมวัดใดๆก็ตาม เห็นไหมครับ มันจะเกิดการบิดเบือนของเส้นเฟสของสัญญาณชัดเจนครับ นี่คือธรรมชาติของการรวมกันของสัญญาณที่เขาเรียกว่า group delay นะครับ Latency คืออะไร Latency คือความล่าช้าระหว่างจุดสองจุด พูดง่ายๆ คือมันคือค่าหน่วงเวลา มันคือค่าการประมวลผลที่ล่าช้าในระบบดิจิตอลแค่นั้นเองนะครับ Latency ก็คือค่าความล่าช้าการประมวลผลในระบบดิจิตอลทำให้สัญญาณสองสัญญาณนี้เลื่อน time เวลาออกไป นั่นก็คือการเลื่อนเฟสเหมือนกันนะครับ เมื่อเทียบ in กับ out เห็นไหมครับ in เข้าไปเวลาหนึ่ง out ออกมาอีกเวลาหนึ่ง เลื่อนเฟสสัญญาณไปแล้ว นี่คือความล่าช้า หรือเรียกว่า latency ในระบบดิจิตอลนะครับ สรุปก็คือค่า สาม ค่านี้จะกระทำต่อเฟสของสัญญาณเหมือนกัน จะพูดว่าเป็นค่าเดียวกันก็ได้ เพียงแค่ว่าเกิดขึ้นในต่างแพลตฟอร์ม Group delay เกิดจากการรวมกันของหลายสัญญาณ Phase delay อาจจะเกิดจากการกระทำของ Signal Processor ดี เอส พี นะครับ Latency ก็เกิดจากการกระทำของ Signal Processor หรือ ดี เอส พี ดี เอส พี ในระบบดิจิตอลเห็นไหมครับ สาม อย่างนี้ล้วนกระทำต่อเฟสของสัญญาณนะครับ นั่นหมายความว่าไง หมายความว่าจะเรียกว่าเป็นค่าเดียวกันก็ได้ หรือไม่เรียกว่าเป็นค่าเดียวกัน ก็ไม่ผิด เห็นไหมครับ นี่คือความเข้าใจที่คุณต้องเข้าใจง่ายๆในระบบเสียง นี่คือธรรมชาติของเสียง นี่คือธรรมชาติของระบบ คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ให้แตกฉานนะครับ มีคำถาม มีข้อสงสัยก็ inbox เข้ามาถามได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Ouisoundman ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ